สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาแนะนำทีเด็ดค่ะ
อันนี้เลยนะครับ ปูม้าใช่ไหมครับอย่างเดียวนะ อะไรนะ
กล่องเท่าไหร่วะแซลมอน
180 ไม่ต้องใส่ถุงหรอกไม่ต้องใส่ถุง
พี่แซลมอนกล่องเท่าไหร่คะ
100 บาท
เอาแซลมอนกล่องหนึ่ง100
กินดี กิน
ฉ่ำมากเลยค่ะ
กินดี
ค่ะ
กินดา
รับของด้านนี้เลยนะ
180ครับ
กล่องเท่าไหร่ กล่องละ100
ดูว่าตรงกันเลย
เดี๋ยวพี่จะตังค์ให้
ขอบคุณนะครับได้เลยครับ คนละครึ่งนะครับ